เหี้ย
เฮ้ย dark oak
ครับ
โอเคโห ไอ้ยะ
ไอ้ยาเฉยเฉย
ไอ้ยาเฉยๆมีบ้านไหนวะ
เรามี mission ด้วยคนนะครับ เราแบ่งเว้ย
speed ยิงครับอะไร
เอาเอี่ยมเขาแบบสายโหดอยู่แล้ว ให้เขาลุยไป
พี่เอ็มบอกกูพี่เอ็มบอกกูไม่ต้องการ
ไอ้เหี้ย
อะไรนะ
บ้านต้นไม้
ไอ้ดูพี่แก ดูมาดู
อะไรวะ
อ่ะพี่แล้ว
พี่เกลวัน
เออ มามาไปไปไป
มา เร็วขึ้นมาเลยพี่
งาน 7 นาที
พี่แก แล้วมันจะโดนแบนนะพี่เซิร์ฟเนี้ย
มา
เซิร์ฟนี้โดนแบนนี่โดนยาวนะพี่
เฮ้ย ยาวเป็นปีอะ
เฮ้ย
ผมเนี่ยโดนไป 2 ปีอ่ะเฮ้ยสกายเบดว่ะเอาไม่ใช่
อะไรวะ
เอ้ย
ไอ้มาร์คสนสกายเบดเปล่า
ไม่ใช่ ไม่
เอ้ยมันมี border 0 0 0 0นะไปได้
โดนแบน
หรอสกายเบดโดนแบนเหรอ
เมื่อวานเล่นอ่ะเคยมีคนโดนแบนแล้วแคม
ไป
อ๋อไอ้รอบนั้น
เปอร์
camper ใช่
เอาห้าม camper เหรอ
แคมได้แล้วแต่มันอันนั้นห้องนู้นเนี่ยมาคอนคนละห้องกัน
ไปไหนกันเนี่ยไม่ตามมาวะ
มาดิมาทางนี่มากับมาฟอนเนี่ย
ตอนนี้
พี่เอี่ยมไอ้โน้ตจะรอพี่อาร์ตนะพี่เอี่ยมมันจะรอพี่อาร์ตอะ
พี่ เข้าศูนย์กันดีกว่า
เพราะพี่อาร์ตเป็นคนเชื่อมต่อเซิร์ฟอะมันต้องรอพี่อาร์ตอะ
ศูนย์ทางไหนวะ นี่ ศูนย์ทางนู้น
โน้ตอะ
เจอคนยัง
เฮ้ยเจอคนอ๋ออีกมาก่อน ไอ้ที่พวกคนนี้ก็จบไป
อะไรคือ camper อ๋อมัชเมลโล่อ๋อ
คือไฟแคมมัสเมโล่ จัด
ไอ้นี่
แหมอย่างกับลูกเสือเลยนะพี่นะ
ที่ camper อะที่มันอยู่นิ่งๆ
เฮ้ย เฮ้ยพูดถึง camper
เฮ้ยแล้วพี่ยหาย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวถึง
อ้าว
camper คุณนึกถึง Unturned เลยเกมนี้ถึงหน้า
พี่แอมได้เดินตาม
เยี่ยม
พี่ยหาย
มาไหมนะ
ไปเจอศูนย์นะครับ
เอี่ยม
นักมวยเขาหาทางเจออยู่แล้ว
เฮ้ยพี่เอี่ยมมาพี่เอี่ยมมาตามนี่ดิพี่ลูกศรน่ะตรงแถบขวาจะมีอยู่
เออใช่ นี่ไง time bomb no clean up
โอ้พี่แอมอยู่ด้านหลังเลย
เออวินแม่งว้าว
ก็คือตายด้วยไม่ได้
หลักอักไอ้สัตว์
UHC อ่ะมี
นี่เดี๋ยวโชว์มั่งโชว์มั่งนี่เป็นไง
เต็ม เลย
เฮ้ยใครยิงใครยิงคน
เฮ้ย
เอ้ยมีคนยิง
เฮ้ย
เฮ้ยมันยิงได้ว่ะ
อย่ายิงไอ้สัตว์
มันบูทออกมันบูทให้กันได้อ๋อ
ไปไปไป0 0ไป0 0
บูทด้วยการยิงลุงบ้าไปแล้วโอ๊ย
ต่อยกันได้ด้วย
ทำอะไรตู้เนี่ย
โอ้ย ตันไปตันไปไปไป
มึงลงไป
หามึงกันลงไปเฮ้ยเจออ้อย
ศูนย์ทางนี้ เจออ้อยจะ
เจอไก่
เอาก้อนขึ้นไป
ศูนย์ทางโน้น
แหลกก็แหลกเว้ย
สันแท็ก
ขึ้นไป
แหลก
อ๋อ
โอ้ยเหี้ยดาบเจ็บสัตว์
มันตีพวกเดียวกันเองไม่ได้
ได้
ไอ้เหี้ยมึงตีกันตายเลยสัตว์
ได้เหรอ เออตีเข้าด้วยวะ
นี่ ตรงนี้ คนน่าจะเยอะ
เฮ้ย ตาแดง
ในคนไหนที่
เฮ้ยใช่เหรอเอ้ย
ว่าคน
อ้าว
นิกไป
กูว่าตายกันเพราะตัวเอง
คิดว่าจะลอยตกน้ำ
สรุปคือตายโดยพวกตัวเอง
พี่เอี่ยมอ่ะพี่เอี่ยมมา
นี่มาคอนมาทางนี้ดิ 00น่ะ
พี่เอี่ยมยังไม่มา
มาคอนไปไหน
เนี่ยตรงนี้สูง
ตรงทางนี้ดิ
ใช่เหรอ
เออ
เออใช่เลย
ตามไม่ทันไปตามไม่ทันไปไอ้ซันนี่เป็น คนที่ทำที่นี่
เข็มที่ส่วนตัว
เฮ้ย นิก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 
อะไร
นิกอยู่เฉย
อะไร
เดี๋ยวให้ดูอะไรให้ดูอะไร
กระบองเพชรไอ้สัตว์กระบองเพชร
โหเจอเหล็กด้วยว่ะ
ไม่ต้องคุยกูไปทำไม ไปไกลกูออกไป ไอ้วินออกไปออกไป
คือจะบอกว่า
คือจริงรถพัง
สูตรต้องข้ามภูเขา
ข้ามภูเขาไง
อ๋อภูเขา
เนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เมื่อกี้เห็นคนวะมาหนึ่งคนใครวะ
เอาน้ำไปกิน
บูทไปเร็วไป อ๋อ ที่มึงจะไปชวนตบก็ได้ไอ้พี่
พี่เอ็มแม่งหลงทาง
ใครจะเป็นคนลงไปครับไม่กล้าลง
กูลงเองกูลงเองกูกล้า
วันนี้สวยว่ะ
<laughs> ไม่ได้แดก
เฮ้ยคน
ใช่เหรอ
เฮ้ยคนหนึ่ง
เฮ้ยมันโดดกันว่ะมันโดดว่ะมันโดดว่ะเอาว่ะ
ทีมกูหายไปคนหนึ่งวะ
เฮ้ยด้านขวาสีส้ม
ตู้ยังอยู่ด้านล่างอยู่เลย
โดน
โยชิว่ะโยชิว่ะ
โยชิ
ชอดิม
ลงไปลงไป
ใครลงกูลงใช่ไหม
ชอดิม
โยชิโย
เฮ้ย ใครยิงธนูใส่กูไอ้พี่เอี่ยม
อะไรเฮล
อ้าวเยี่ยมมาแล้วเยี่ยมมาแล้ว
ตาย
ไปไปพวกแล้วก่อนที่ยาจะหมดไปเร็วไปเร็วมาเข้าลงไปแล้ว มาแล้ว
ชอดิม
เออกูลงมาตายฟรีไปแหละ
ชอดิม
ข้าพเจ้าโดนลุมยิงอยู่
เดี๋ยวไปด้วย
เฮ้ยอย่าลงดิ ลงทำไม
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว ไอ้หัวทีมพวกอ่ะบวกตามหมดหัวทีมดิ
ชอดิม ลงมันก็เสียเปรียบดิ
เสียเป็นได้ไงมึงก็ลงมาดิวินเขาลงมากันหมดเนี่ยกูกับมาคอนเนี่ย
กินยาอยู่แป๊บนึง
เฮ้ยเวลาจะโดดก็โดดไม่ได้อ่ะ
มาช่วยละ
MLG ดิกูยัง MLG ได้เลย มาคอนคนละตัวละมา
โยชิ MLG baby
ถ้าไหวนะมาคอนถ้าไหวก็บอก
เหนื่อยก็พักไม่รักก็พอนะมาคอนนะ
โยชิพ่อ เฮ้ยไอวีแม่งบวกเฮ้ยวีหลังมึงอ่ะ
เฮ้ยหลัง
บวกบวกบวก
เฮ้ยมันอย่าฟันทีมกันเองสิ
เอออันตรายเนี่ยรวมทีมตัวเอง
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยก็บวกเดียวคนเดียวไอ้สัส
ฟันทีมตัวเองทำไมแล้ว
เออว่าบททีละคนนี่แบบไม่น่าตี
มันชุลมุนมาก
โยชิโยชิโยชิ
เลย ตีกูมันลุมกูมันลุมกูอ๋อมัน target มัน target อ้าวใครตายวะไม่มีใครตายใช่ไหม
เฮ้ยตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นไหวเปล่า
เอ้ยเดี๋ยวไอ้นี่กูจัดการเองอิดไอ้เนี่ยเกมเมอร์อะ
ทำไมเรื่องมันเยอะจังวะไหวเปล่า
ตายตาย
สันช่วยแล้วสัน
ลุมลุมลุมเลยลุมเลยวินบูท
จัดการมาเขาจัดการ
เออ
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 เบียร์ป่ะขอกูหน่อย
ก็เลย
หมดแล้วหมดแล้วไม่มีไม่มีเฮ้ยระวังระวัง
เฮ้ยระวังระวัง
โหมึงรู้กันไม่ดูตัวเหี้ยนี่เลยไอโยชิเนี่ย
กูโยชิเนี่ยไอ้เชี่ยเลย
เฮ้ยพี่ มึงอย่าทำน้ำ
อย่าทำพี่เอ็ม
มาคอนไหวป่ะมาคอนไหวใช่ป่ะ
ลุงนิกไปกินแอปเปิ้ลก่อนเลย
กินแล้วกินแล้วเอ้ยวินพี่เอาไปพี่
เตรียมล้าง
เลือดเหลือ 16 แล้ว
เอาระเบิดระวังระเบิดระวังเขาบ้าเอาเขาบ้าพี่ตัวนั้น
ระวังระเบิดระวังระเบิดระเบิด
วินไอ้ซันซันซันตีมันซัน
ได้
เฮ้ยกูตัวบนกูเอาเอง
เฮ้ยจะตายแล้ว
โอ้ยโอ้ย
ว้าว
โอ้ยเชี่ยไม่ไหว
ตีอาตีอาตีอา
เลือดมันเยอะจัง
เท่ากันเท่ากัน
ไว้หลัง
มากินแก๊สไปเฉยมันเลยแล้วเยอะกว่า ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยไอ้ยี่โยชิแม่ง
เอาพี่เอ็มบังหน้า
ไหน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 
ไอ้น้ำไอ้น้ำไอ้น้ำช่วยด้วยเอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยตายแล้ว
เอาพี่เอ็มจะตีผมทำไม
หนีก่อนหนีก่อน
ทีมเดียวกัน
นี่นี่นี่
มาแล้วมาแล้ว
กูขาโยชิอยู่เนี่ย
กูกำลังสู้โยชิอยู่เนี่ยมาคนมาช่วยอยู่
มีโยชิสองคน
แม่งไปหน่อย เฮ้ย
โอ้ยเหี้ยโดนลุมโดนลุม
วิ่งกลับมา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 เดี๋ยวกูไปช่วยวิ่งกลับ
อยู่ไหน
กู MLG รอดแล้วเนี่ย
มา ไปวิ่งกลับมาดิวิ่งกลับมา
อยู่ไหนวิน
โอ้อยู่คนละฝั่งกับตีนภูเขา
วิ่งกลับมาดิ โอ้โห อินไอพี
ได้แอปเปิลมา40ลูก
เฮ้ยกูว่าเดี๋ยวเคียวิน
ชุดเกราะสำรองอีก
เออ
กูว่าเดี๋ยวเคียวินนอตีแบบพวกกูแน่เลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ใจเย็น มึงเคยตีทางวิน
อ้อมมาแล้วอ้อมมาแล้วอ้อมมาแล้ว
ตาที่แล้วใช่ไหมวิน
เฮ้ยอ้อมมาที่เดิมแล้วอยู่ไหนกัน
ปล่อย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 
อยู่บนภูเขาอยู่บนภูเขา
ปล่อยปล่อยเน็กเน็กปล่อยปล่อยตัวนั้นไว้ก่อน
ไปโยชิเหรอเดี๋ยวมันก็มาขี่หรอก
ไปเยี่ยมยิงใครวะ
ปล่อยปล่อยปล่อยไปก่อนปล่อย
ยิงพวกช่วยไอ้วินไง
อุ้ย
ไปก่อนรอให้มันลงมาก่อน
อุ้ย MLG รอดอีกแล้วโคตรเทพ
เฮ้ยวินมาแล้ววินมาช่วย
มาแล้วทุกคนช่วยด้วย
มาคอนทำอะไรลูก
ไหนวินวะ
ขี้เกียจไต่น้ำ
เฮ้ยได้ไงวินได้ไงวินได้ไงช่วยวินดิ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ภูเขาน่ะ
แหมต่อยอีกสักนิดก็ได้มั้ง
มาแล้วมาแล้ว ไหนวะ
สวัสดี
ข้างบนภูเขานู่นไง ไม่เห็นหรอ
ไม่เห็นใช่เหรอ
เนี่ยภูเขานู้นน่ะ
อยู่บนภูเขา
ไม่เห็นชื่อสองคนข้างบนนั่นหรอ
เฮ้ยเชี่ย
ไปเจอแล้วเจอแล้ว
วินวินหนีมาดิไหวเหรอ
วีวินวีวินเลือด
เอ้ยตัวนี้ข้างบนข้างบนจัดการข้างบนจัดการให้เดี๋ยวนี้จัดการให้
เฮ้ยโยชินี่กูขอ
เพียม รีเลือดก่อน
ไอ้เหี้ยโยชิมึงอะ
ไปเลย
เหี้ยอะไรหลายตัวนักหนาวะ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยระวังระวังระวัง
ตีมันไม่เข้าเลยอ่ะ
เฮ้ยซันซันซันช่วยด้วย
อย่าตีพวกเดียวกัน
โอ้ยใครบูทกูใครบูทกู
ก็บูทให้ไง
เฮ้ยซัน ซัน โอ้
อย่าทำวีวิน
โอ้ โอ้
วิน
โอ้
ไปเลย
มึงขวางกูทำไมเนี่ย เหี้ยโยชินี่
เฮ้ยมัน target มัน target
98 98
เฮ้ยลุมตัวนี้ก่อนพี่
โอ้ยไม่อยู่ใต้น้ำ ไม่อยู่ใต้น้ำมันได้เปรียบ มาคอนเราตีมัน
พีเอ็มบูท ชิปปิ้งรถ
ได้มาเจ็ดได้มาเจ็ด 7.5 7.5เดี๋ยว8ละ ต้องจะตีกูทำไม
อัดอัดอัดเลยโอ้
บูทเลยบูทเลย ลาวาหมดวะ
ตีตกตีตก
ตีล่วงแล้ว
ดักหน้าพีเอ็ม
ระวังชุดพังนะ
เฮ้ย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 โยชิโยชิตายแล้ว
อ๋อ เรียกตัวหนึ่งโยชิเนี่ย
หัวแตกหัวแตกโยชิหัวแตก
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
มาคอนอยู่ไหน
หัวแตกหนึ่งหัวแตกหนึ่งหัวแตกหนึ่ง
เฮ ล
หลัง
ตีหัวพี่ตีหัว
ตามหลังอยู่
ปล่อยตัวไว้คนเดียวอีกแล้ว โอ้หัวแตกไปแล้วหนึ่ง
เลิกไล่ดีกว่า ขึ้นภูเขาขึ้นภูเขา
เฮ้ยไม่ทันมาคอนมันกลับมาเนี่ยมันกลับมาบวก มึงจะวิ่งหนีกูไปไหนวะไอ้สัตว์
งั้นกูจัดโยชินี่
มันมียานี่ว่ามันมี
นั่นบูเต็ม
โยชิหมวกแตกอะ
ยา กูไม่มียา
ยาสปีกมันมียาสปีก
กลับเถอะ
เอื้อ
ขึ้นภูเขา ขึ้นไปช่วยก่อน
เฮ้ยซันตัวนี้ขอ
สองโยชิหมวกแตกเลยอะ
เลือด
ซันตัวนี้กูขอ
ไอ้เรื่องพวกมึงอ่ะไอ้เรื่องพวกมึงอ่ะ
อยู่ไหนกันน่ะ
อยู่ไหนกันเนี่ยวิ่งตามไอ้เฮียนี่มาเอ้ยไม่หัว
เฮ้ย
กูฆ่าไอ้เหี้ยโยชิหัวแตกอยู่
คนอ่ะ เฮ้ยหัวคนทำอะไรได้มาคอน
ไม่มีทองก็ค้าไม่ได้ กินไปเถอะ
อุ้ยเหี้ย combo
โอ้ สันฆ่าได้เลยเว้ย
เยี่ยมเยี่ยมสายทำดีเอ้ยมาคอนขอลาวาถังดิ มาคอน
เหี้ยนี่มึงหนีประจำเลย
วางไว้เลยวางไว้
กอจะแตกอะ
มาพี่เอี่ยมอ่ะ
เอ้ย
เฮ้ย combo ได้ว่ะ
พี่เอ็มเปลี่ยนก่อนเลยพี่เอ็ม
เปิดกล่อง หยิบเกาะเปิดกล่องหยิบเกาะ
โอ้พี่เอ็มหมวกแตกแล้วอะ
เปิดกล้องเปิดกล้องยิบเกาะไปแล้วดิเดี๋ยวมัน
ลิฟ
โอ้พี่เอ็มใส่หัว
ระเบิด
<laughs> พี่เอ็มใส่หัวโยชิ
อยู่พิกัดเท่าไหร่กันอ่ะ
ตอนนี้อยู่กับวีวินอะ
พิกัด
พิกัดเท่าไหร่
เฮ้ยโยชิเอาเหี้ยไม่เหี้ยว่ะ
พี่เอ็ม
อยู่
บอกแล้วพี่เอ็ม
129กับ -420
เอาใหม่ขอพิกัดใหม่
129กับ420
แป๊บนึงนะ
-420
โอเค
ลบดิ
ไปต่อ
บนภูเขาอะ
เอ้ยย้อนกลับย้อนกลับ
อยู่บนภูเขาแล้วตอน
นี่ตามมาวินตามมา
รันไปไหน พี่เอ็มกลับมา
ไปทางไหน
ทางนี้
พิกัดพวกมึงอยู่ที่เท่าไหร่พวกมึงอะ
ไม่กำลังไปหา
เออ
พิกัด
อยู่ที่เดิมกับที่สู้เลยอะ
ที่สู้เหรอที่สู้ก็ตรงนู้นน่ะดิ
เฮียโยชิแม่งทำเกาะเกือบแตกไอ้สัตว์
ก่อนกูไม่แตกอ่ะ
ตอนนี้มีเสื้อโอบกับ รองเท้าสำรองไว้เฮ้ย
ไหน
อยู่ไหนอะ อยู่ด้านล่างที่สู้ตะเกียแล้วอะ
ตกใจหมดนึกว่าคน
เองอยู่ไหนกันนะ
พี่เอี่ยมไม่มีหมวกเหรอมึงใส่กูตบหน้าแม่ง
พี่ อยู่ไหนอะ
อยู่ไหนกันเนี่ยพิกัดอะไร
หลงน้ำไหม
อยู่ด้านล่างอะที่สู้กันตรงนั้นอะ
ไหนวะ ทางไหนวะ
นี
ขึ้น่ภูเขา
มันอยู่เฉียงด้านบนมันอยู่เฉียงด้านบนกัน ดูตามแม่นี้ก็ได้
อ๋อเนี่ยแต่ว่าไอ้พวกไอ้ทางนี้อันนี้มาเข้าทางนี้
อยู่บนยอดสูงสุดบนภูเขาละ
มาคอนไหมครับคอนมาคอน
เองถ้าไม่
มาคอน
เฮ้ยทางโน้นแน่ดูเข็มทิศแล้วนั่นน่ะ
โอ้ยหยุดฟังหยุดฟังหยุดฟัง
นี่ไงเจอพี่เยี่ยมแล้ว
แล้วใช้ ML
ขอ
โบหน้า
โอ้ย
อย่าสตันกันตกภูเขานะ
วินอยู่ไหนวะ
อะไรพี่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 
วินรีบขึ้นมาเนี่ย
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวชิมงอแตกไปหาคนต่อ
เฮ้ยเจอคนเจอคนเจอคน
พิกัดเฮ้ยเจอวินแล้ว
ไอ้เหี้ยสารากิ
เฮ้ย เดี๋ยวไปช็อตเลย
กูเห็นคนยิงธนูนึกว่าใคร
ขึ้นมาเร็ว
รวมกันรวมกันรวมกัน
รวม
ไป
โอ้
กันเราอยู่แยกกันเรา
00กัน
รวมแล้วมีเสน่ห์เรียก
เทพ
00ทางไหน
อ่าฮะ
00ทางนี้00อยู่ด้านล่าง
เรามีเสน่ห์มากมาย
ลงภูเขาไป00นี่ทางนี้
เธออะไรไหน
โอ้ยโอ้ย
ลงมาลงมา
เปิด
อุ้ย
อะไรบอก
ตรงนู้นคน
เป็น
ตุ๊กตาลอยได้
เฮ้ยกูเจอลาวาเจอลาวา
ตามหารถ
สีม่วง สีม่วง สีม่วงอยู่ครบทีมเลย
กี่คนอ่ะ2 3 4
กำลังมาช่วยแล้วตามหาร่องรอยอารยธรรมของเอง
เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง
เนี่ยเจอมาเอ้ยเจอวินนะ
เฮ้ยตัวนี้โหดตัวนี้โหด
เซอร์พี่
เอาก็มันเป็นตัวชื่อปะ
เออตัวเป็นตัวสิปะ แต่พี่ยำหลังพี่อะ
เฮ้ยนี่หลัง
เฮ้ยพี่ยำหนีไป
เอาเฮ้ยก็โอ้ขนาดหนึ่งบล็อก
อ้าวเออว่ะอยู่หลังเราอ่ะ
ไม่มีบล็อกไม้อ่ะ
เฮ้ยไอพวกไอวินอยู่ไหนอะเสียเปรียบ
ใครมีบล็อกให้บ้างบางอย่างขอบล็อกได้ปะ
กำลังตกโอ้โหอะไรวะเนี่ยทำไม
มีบล็อกปะ
สร้างอารยธรรมมาแล้ว
โอ้โห
ขึ้นมาเลยวินเร็วๆ
โอ้ขอบคุณครับ
พี่ขอบล็อกเลยพี่บล็อกผมจะหมดเลยไง
คือตัวแรก
แก๊ปหน่อยอ่ะผมมีแค่นิดเดียวผ่มมี4
นี
ลูกเนี่ยจะหมดแล้ว
ผมเหลือ29เนี่ย
เอ้า ค่าตัวใครไปอ่ะ เอ้ยธนู
หน้ามีไหม สีม่วง
เอ้าค่าตัวผมเอ้ยแล้วบล็อกไม้ค่าตัวใครไปพี่เยี่ยมเลยนะพี่
บอกไม้เข้าตัวเรา
เอามาเอามา
โยนละ
ไหนวะ
โอเค
เดิมอ่ะ
หายไปไหนแล้ววะ
พอดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เลือก
เจอแล้วเจอแล้ว โอ้นี่แหละ
เธอน่ารักไหม
ข้อเสียของการมีตุ๊กตา
ใช่มันจะเห็นคนแก๊ปหน่อยพี่ยังขอแก๊ปอ่ะใครแก๊ปเข้าตัว
อือฮึ
โยนไปให้แล้ว10
ใครไปอ่ะ
อันอ่ะ
แก๊บเหรอ
มีคนเขามีแก๊ปเข้าตัวใครไปอ่ะ10 อันอ่ะ
สีม่วง3 คน
ไม่รู้ แต่ผมมีแก๊ปอยู่40กว่าอันผมไปค่ายพวกนั้นมาได้
ตอนนั้นพี่ยังซัน เออนั่นแหละ
หมวกจะแตกแล้วมาร์ค
มั่วนิกก็ไปค่ายพวกนั้นมาได้เอาพี่ยังไม่เอาเหรอ
ก็ให้พี่เยี่ยมเลยดิ เออก็ให้พี่เยี่ยมเลยสิ เอ้า
ใครจะเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนกางเกงบอก
พี่เยี่ยม เอ้ยต้องการไอ้ไม่ต้องการไม่ต้องการ
มีสำรอง
หมวกจะแตกแล้วขอเก็บ
เอาพี่ยังไม่เอาเหรอ
ไม่มีหมวกอ่ะไม่ได้เก็บมาเมื่อกี้
เฮ้ยพี่เยี่ยมเอาแก๊ปที่ไอ้ซันเลยพี่เยี่ยมแก๊ปอะ
ไป
โอเคนะพี่
อ๋อมึงจะบู๊กูให้กูตายเหรอ
ไป
โอ้
โอ้
ย ลุมไปตัวนี้แหละลุมนี้แหละ
เลือดแม่งเหลือ95เลือดเยอะเปล่า
อู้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 
เฮ้ยใครบู๊กูอะ
ชื่อ ชื่อเขียวชื่อเขียว
16
เชี่ยมึงแหลก
ประเทศไอ้พวกนี้แม่งแหลกกว่าสีม่วง
เออแหละ
โอ้บินได้เลยกู
นี่สีเขียว
เฮ้ยสีเขียวมาสีเขียวมา
อุ้ยหมวกใครแตกหมวกใครแตก
สีเขียวสีเขียวแตก
หมวกมันหมวกมันหมวกมัน
ทำไมอ่ะ
ข้างบนไหวใช่ไหม
ไว้
ทำไมเอ้ยวินตัวนี้วินตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
เอ้ยแป๊บนึงฆ่าเหี้ยนี่อยู่
ตัวนั้นเหลือ13 นั่นแหละอัดมุมเลย
พี่เยี่ยมไม่ใส่หมวกอ่ะผมไม่มี
พี่หมวกแตกไปแล้ว
อย่าให้มันกินอย่าให้มันกินอ๋อ
อัดดิอัดดิ
โอ้ยหลังโอ้ยซานตีกูเกือบตาย
สันตีกูเกือบตาย
อ่ะเหรอ
เออ
เถิด
ซานมาตีทีมตัวเองเกือบตายโอ้ย
เฮ้ยสีเขียวสีเขียว
เฮ้ยหมวกมันแตกหมวกมันแตกเฮ้ยรองเท้า
เฮ้ยเหี้ยตีนแตกตีนแตก
ไอ้เขียว
เฮ้ยรองเท้าใคร
วินตีหมวกแตกวิน
รองเท้ามันรองเท้ามัน
เฮ้ยไอ้เขียวรองเท้าแตกไอ้เขียวรองเท้าแตกไอ้เขียวรองเท้า
หมวกไม่ มี
หลบวินหลบ
แตก
เฮ้ยสีม่วงรองเท้าแตกเฮ้ยช่วยด้ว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 ยพี่ช่วยด้วยพี่
วินระวัง
แป๊บนึงแป๊บนึง
เรียบร้อย
เฮ้ย
มาถอยมาถอย
อยู่ใต้เหมือง
โอ้ย
ตอนนี้อยู่ใต้เหมือง
เฮ้ยซันหนีมา
โอเค
โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ซันน้ำ วินเอาไปวินอยู่ไหนวินอยู่ไหน อันนี้มาต้น
ไอ้ทางเดิมว้าว
เฮ้ยมาแล้ววินมาแล้ว
ขอหมวกหน่อย
ไม่มี พี่เอาไปก่อนระเบิดก่อนระเบิดอะไรอีก10
เฮ้ยได้บล็อก
กว่าวิก่อนระเบิดอีก10 วิ
10 วิ10 วิ
หนีก่อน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 10
เฮ้ยเอาของเอาของไว้ของ
วิระเบิด10 วิระเบิด7 วิเอ้ยกล้องนี้เฮ้ยหนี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 
ลบ 5 วิ5 วิ
ไปได้ไปได้ไปหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนไม่งั้นไม่รอดทั้งคู่ไปไปไป
ไม่มีหมวกเลยว่ะ
สวัสดี
คนต้องตายเพราะหมวกแตกหมดเลย
กอด
โอ้ยโดน
กอด
แรงปะ
ไม่โดนนิดเดียวเองไม่ได้โดนแรง
โอ้
ตามแบบ ไม่มีใครจะพังมีไคเซอร์จะพัง
หมวกแตก
นี่มึงยิงกูทำไม
บังกูไง
อุ้ยช็อต
เฮ้ยซันวางน้ำก่อน เฮ้ยบุกดิบุก
โอ้มันค้ำหมวกว่ะ
หนีไปไหนพวกหนีไปไหนพวก
เฮ้ยนิกลุมนิกลุม
เฮ้ยเล
โอ้ขอทีมเหรอ
วีน
เฮ้ยเท้าแตกเท้าแตกเว้ย
นี่ขอทีม
โอเค
ขอหมวกขอหมวก
เฮ้ยลองเลวิน
เฮ้ยตกเลวินตกเลวิน
โอเค
สีม่วงหมวกแตก สีม่วงหมวกแตก
ไหวเปล่าลงเปล่าลงเปล่า
ไม่เราขึ้นมาได้
อ๋อ
ตัวน้ำหมวกแตกแล้ว
เฮ้ยได้หมวกละ
เฮ้ย เกือบร่วง
เฮ้ยนิกระวัง
เฮ้ยบุญหน่อย
เฮ้ยมันว่ะ
ตีตีตีนิกตี
วินเอาวินเอาบูทเอาวินไปดิวินไปไปไป
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยระวัง
สองหัวใจ
เย้ตีตกไปแล้ว
เดี๋ยวลงไปเอาของให้
เฮ้ยวินมัน วินยิงมัน
นี่ครับ KNP นะฮะ
KNP สายลุมฮะสายลุม
เฮ้ยลาวากูโอ้
เฮ้ยหลังหลังหลัง
แตกเอ้ย
เฮ้ยก็จอดเยี่ยม
ได้ยาสปีดได้ยาสปีด
ไอ้หัวมันกูเอา
หัว
เฮ้ยกล่องระเบิด 9 วิ
บล็อกบล็อก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอ้โห
เฮียแตกหมดแล้วอะ
เดี๋ยวแค่เกณฑ์ที
รอดเว้ย
โอ้โหไปตั้งไกล
เฮ้ยทีมเราครบว่ะ
เดี๋ยวเปลี่ยนตีนกัน
เอาว่ะเอาว่ะ
เฮ้ยที่มันเหลือครบว่ะเอาว่ะโอ้โจด
หมวกแตกแล้วเฮ้ยมีคนยิงกันดู
สีน้ำเงินสีน้ำเงินสีน้ำเงิน
แดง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 
น้ำเงินแล้วกันน้ำเงิน
แดงสองตัวแดงสองตัว
น้ำเงินอยู่ข้างหน้ากูน้ำเงินน้ำเงิน
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเร็วเร็วเร็ว
เอาพี่เอี่ยมเหรอ
เฮ้ยตาช่วยพี่กันตาช่วยกันช่วยวินหน่อยตา
แม่ แม่งพี่เอี่ยม
นิกเล่นอะไรอยู่นิก
ไอ้ยูเอซีครับนึงครับ
แป๊บนึงกำลังขึ้นกำลังขึ้นกำลังขึ้น อยู่ไหนวะ
ไปช่วยวินหน่อย
โอ้ยทอด
ทางไหนวะ
อ๋อ
โอเคทางนี้ทางนี้ ยืนรอได้เลยเจอแล้ว
มัน target พี่เนี่ย
โอ้โดนฝรั่งโบสแปมอีกแล้ว โคตรน่าเกลียด ไม่ค่อยชอบไอ้พวกนี้เพราะแม่งโบแปมบ่อยๆเนี่ย
เอ้ยพี่แอมตีผมจะตายพี่อย่า
สีฟ้าบอกใครเลยนี่หว่า
กัดจะบูทไป
เลือดตู้
เอ๊ะแล้วพี่เอี่ยมไม่ฟันตัวด้านข้างก่อนล่ะ
ไม่ช่วยกันหน่อยเหรอครับ
ดูวิเมื่อกี้ป่าเอี่ยมเลยสีแดงตัวหนึ่งไปผมฟันอีกตัว
กำลังวิ่งข้างน้ำเงินอยู่เนี่ยวิ่งข้างน้ำเงินอยู่แม่งหนีกูคนเดียวเลย
อย่าตีพวกเดียวกันนะ
ไอ้น้ำเงินมันหนีกูอ่ะมันไม่กระสุบกูอ่ะ
เอ้ยไม่มีลูกธนู โอเค
โอ้เหลือดอกเดียวแล้ว
น่าจะอัดคลิปไว้โถเอ้ย
เฮ้ยพี่ยำถอย
อัดอยู่นิก
อ๋อ
ใช่เหรอ
เขาอัดอยู่ไง
เอ๊ะ
อียะ โอเค
โอ้โห
ไปเลย น้องวินกับหมวกที่หายไป ไปเลยอ้าว
0.5 0.5
ไป
ไม่ต้องห่วงข้างหน้ามีกูอยู่
เฮ้ยก้อนจัด
ไม่กอดว่ะน้ำเงินกูปล่อยมันตายอ่ะกูปล่อยมันรอดอ่ะขอโทษนะ
ช่าง
ไอ้
0.5
เถอะช่าง
ไม่โดน
บ้างเลยนะ
เถอะปล่อยวะ
เลือดมัน 9.5ไอ้วิน
อย่า ไอ้เขียวยังไม่เห็นไอ้
เอาเหรอ
8.5
เขียวเลย
5เลยจ้ะ
8.5สีน้ำเงินกูวิ่งให้ฆ่าอยู่มันหายไปแล้วอ่ะ
โอ้แหลกว่ะ
เฮ้ยตามมาข้อตามมาข้อตามมา
เปลี่ยนรองเท้าแป๊บ
เฮ้ยไปไล่แดงต่อ
โอ้ย
โอ้ชิต
แป๊บ ไปด้านล่าง
มาว่า
ด้านล่างตัวหนึ่ง
กูเอาน้ำเงินให้ เดอร์บีบแล้ว
ไปเจอน้ำเงินแล้วเจอน้ำเงินแล้วได้เลยวิน
น้ำเงิน
ซันไหวป่ะซัน
น้ำเงินง่ายน้ำเงินง่ายน้ำเงินยาก
น่าจะไหวอยู่มั้ง
มาแล้วมาแล้ว ไปอยากให้มันขึ้นมาร้อยมันขึ้นมา
ถ้ามัน ยังแหลกอยู่
ถอยก่อนถอยก่อน เห็นแล้วอะ
สวัสดี
เฮ้ยหมวกไก่แตกว่ะ20%
เฮ้ยบล็อกจะหมดแล้ว
กูพวกไปดีเอ็นมากเลยอ่ะตอนนั้น
ไล่ไปไล่ไปดักหน้าดักหน้า
พวกมึงอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ยบอดได้โอ้ที่พิกัด100 แล้วนะ
โอ้โห เป็นการบวกที่อีพิกมาก
ทำไม
ตีอัด border ตีอัด
easy ใช่ไหม
border ตีอัด border
จบแล้วแหละเกม
สีน้ำเงินสีน้ำเงินสีน้ำเงิน ก็เลย
จบ
เอ้ยจะดักหน้ามัน
ตอนแรกก็จบเกมแล้วตอนแรกกูก็ใช้ขนมเงินอ๋อพี่เยี่ยมนะพี่เยี่ยมบอกว่าอย่าไปตามมันพี่เยี่ยมจะโปรยลาวาไป
พี่เขาปล่อยมาใส่ผมแทนนี่แหละ
เออ
ตามพี่
ไหนวะซัน
ด้านหน้ามันอยู่ด้านหน้าโอ้ยโว
อีกสองตัวอีกสองตัว
โอ้ตัวนี้แม่งไอ้เหี้ยโคตรมานะไอ้สัตว์
border เริ่มบีบมาอย่างเร็วเลย
แอปเปิลสแต็กครึ่งเอาไหม
เอาไปทำอะไรวะ
เฮ้ยไอ้แดงตัวเนี้ยแม่งไม่ตายทีเนี่ย
กล่องจะระเบิดกล่องจะระเบิด
เฮ้ยสัตว์
border ฮะฮะฮะ border border
เชี่ยเชี่ยเชี่ยเฮ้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 ย
ขึ้นเร็วขึ้นเร็ว
โอ้
มาแล้วมาแล้ว
MLG ได้
ไปอ่ะมานี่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 มานี่มานี่
เอ้ยมาร์คช่วยด้วยเอ้ยไม่ใช่
ของดี
มาร์ค
เฮ้ยทุกคนเตรียมตัวพวกจีจีนะ โอ้ยแม่ง
กูไม่พูดจีจีแล้วมั้ง
เฮ้ยกูจะตาย
เฮ้ย
ไปซันไปก่อนซัน
มันมีอีกตัวนึงไปเยี่ยมบูธหน่อย
ไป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 
เฮ้ย วินหลังหลังสันหลัง
หนีก่อน
โอ้ ใครมีรองเท้าบ้าง
มี
ขอ
เฮ้ย มาช่วยบูทบ้าตัวนี้หน่อย ไปอย่าวางน้ำก่อน
เฮ้ยมาคนหลังเราช่วยกูคนนึงสีเขียวเนี่ย
โหดูไอ้สีแดงอะ
ตีนไม่มีอ่ะ
ช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อยเอ้ยช่วยกูก่อนเถอะวินช่วยกูก่อนจะตายแล้ว
อยู่ไหนมา
เฮ้ยหลังมึงอ่ะเฮ้ยตันหลัง
ไหน วิ่งมาแล้ว
เฮ้ยประฟอด
มาเลยวิ่งมา
เฮ้ยโดนประฟอดอู้ แม่งหมวกกูแตกเลยแม่งงั้นสมองกูแตกเลยสีเขียวแม่ง
ตัวนี้น่ารำคาญมาก
บอกกูว่าแตก
แล้วไปดิวินไปดิไหววินไปถือกันสองคนเนี่ย
ไม่ไหวรองเท้าลง ability เหลือ
ไปสองคนไปสองคนเถอะไหว
0 มันมีกี่ตัว
วินเร็ววินหลังมึงอ่ะ
เอ้าเหี้ยเอ็นดิว
ตัวเดียว
สองคนนั้นไหวนะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยไม่ไหวไม่
ไม่ไหว
ไม่ไหว
ไหว
เฮ้ยไหวเรียบร้อย
เฮ้ยเออโอเคอะขอลองตีน
เฮ้ยเดี๋ยว
ลองตีนเอาไปขอมวกขอมวกขอมวกเออ
เฮ้ยพี่ยามระวัง
โอเค
จบแล้ว
เดี๋ยวพวกเอง
จบแล้วสีแดงตายแน่นอนจับการดู
โอ้ easy ว่ะทำไม
จบ GG
โอ้ GG
top damage เอ้ยไอวิน top damage 2ว่ะ
ท็อปคิวอ่ะ
top damage
top kill ไม่ติดว่ะ
โอเค
เฮ้ย top kill top damage เลยว่ะ
กู kill 2เอง
อ๋อก็ถ้าชอบก็อย่าลืม
ไม่
ไอ้ยะ
กดไลค์แล้วกดแชร์ที่นะกด subscribe ในช่องสันคิลมาเตอร์นะผม
ยอด
เฮ้ยไม่มีใครตายเลยอ่ะ
ก็แค่พี่ก็บ๊ายบาย
สู่มาคอน
ไม่มีใครตายเลยอ่ะ